ซี พี ยู นะครับ กลุ่มที่สาม แรม นะครับ กลุ่มสี่เป็น เอช ดี ดี กับ เอส เอส ดี นะครับ ก็คือ Hard Disk Drive กับ Solid State Drive นะครับ กลุ่มที่ห้าเป็น Graphic Card กลุ่มหก เคส กลุ่มเจ็ด ซี พี ยู นะครับ กลุ่มแปด คีย์บอร์ดเมาส์ กลุ่มที่เก้า มอนิเตอร์นะครับ กลุ่มสิบ Printer Scanner กลุ่มที่สิบเอ็ด Speaker and Headset นะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือให้เราเตรียม เตรียมข้อมูลเตรียมเนื้อหาเตรียมอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยครับเพื่อที่จะมาสอนให้เพื่อนอ่านสเปค อ่านสเปคนะครับของตัวอุปกรณ์พวกนี้ในข้อในหัวข้อที่เราได้รับครับมาสอนให้เพื่อนสามารถที่จะอ่านสเปคได้นะครับอ่านสเปคได้เนาะ ก็อาจารย์คิดว่าเราควรจะต้องมีข้อมูลเบื้องต้นของแต่ละอันนะครับว่ามันมีกี่ประเภทกี่ชนิดนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างการอ่านสเปคมานะครับอาจจะยกรุ่นหนึ่งมานะครับรุ่นหนึ่งสองรุ่นอะไรแบบนี้ครับมาสอนให้เพื่อน สามารถที่จะอ่านสเปคได้นะครับอ่านสเปคก็คือ ไปดูคุณสมบัติของ ของตัวอุปกรณ์พวกนี้ครับ เพื่อนเราไปเลือกซื้อแล้วสามารถที่จะอ่านได้นะครับว่าคุณสมบัติมันมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าเหมือนอย่างเมนบอร์ดอย่างเงี้ยมันจะต้องไปดูว่าเมนบอร์ดตัวนี้มันรองรับอะไรยังไงนะครับมีพอร์ตอะไรบ้างกี่พอร์ตนะแต่ละพอร์ตทำหน้าที่อะไรนะครับก็ไป เอาข้อมูลมานำเสนอเพื่อนนะครับ ครับ สำหรับการสุ่มกลุ่มนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะสุ่มกลุ่มเนาะ รอสักครู่นะครับตอนนี้เราเหลือสมาชิกอยู่ ยี่สิบสองคนนะครับรวมคนที่ยัง อยู่ใน ยังเรียนอยู่แต่ว่าไม่ ไม่อะไร ไม่มาในวันนี้เนาะไม่มาในวันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะสุ่มกันนะครับ สุ่มกันนะครับ โทรศัพท์มาอีกแล้วรอสักครู่นะ วันนี้อาจารย์